ตัว
อะไร
เขาหนาวมากเนี่ย
ก็คือเมื่อกี้เขาก็กอดให้เธออุ่นแล้วไง
โอ้มันกอดแป๊บเดียวมันไม่ช่วยหรอก
เอาเสื้อเขาไปใส่ไหม
เอา
เอาเสื้อตัวนี้มันใหญ่
เอาชอบเสื้อตัวใหญ่
อืม
เอามา
เดี๋ยว ทำไมมันต้องเอามือมาจับ
ช่วงนี้อากาศแบบหนาวมากๆเลย โหวันเนี้ยนัทรู้สึกว่ามันแบบหนาวเป็นพิเศษมากๆเลยนัทใส่เสื้อแบบดูดิ <laughs> นัทถึงกับต้องใส่เสื้อใส่ Heattech ข้างในแล้วก็ใส่ เสื้อกันหนาวอย่างเงี้ยอีกหนึ่งชั้นอะวันนี้หนาวมากทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้อากาศประเทศไทยเนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่รู้สึกว่าแบบกำลังดีนะเพราะว่าถ้าต่างประเทศเนี่ยบางทีมันหนาวเกินไปที่นัทเคยไปเที่ยวที่เกาหลีคือตอนนั้นหนาวแบบสุดๆเลยแต่ไม่ใช่ช่วงธันวาแบบนี้เนาะนัทรู้สึกว่าธันวาแบบเนี้ยแล้วประเทศไทยอ่ะคือโอเคซึ่งแบบตอนเนี้ยนัทรู้สึกว่านัทหนาวแล้วก็เลยนี่ทุกคนดูดิ นัทว่ามันไม่ได้ช่วยหรอก เปิดไว้มันดูแบบอินเตอร์เหมือนอยู่ต่างประเทศดีก็วันนี้นะทุกคนเดี๋ยวรอพี่บอสกลับมาเพื่อที่จะมาหา เป็นกิจกรรม ทำในวันหนาวๆดีกว่าว่าเวลาที่อยู่กับแฟนวันหนาวๆนี้มีอะไรให้ทำบ้างนะ <laughs> ทุกคนว่าถ้าเราหนาวๆเราควรทำอะไรกับแฟนดีขอคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์กันมาหน่อย นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยว เราพี่บอสมาก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็ห่มผ้ากันหนาวไปก่อน
A few moments later.
เย้ วันนี้เขาหนาวมากเธอรู้ไหม
อืมหน้าหนาวเราไม่หนาวได้ไง
ไม่ใช่หน้าหนาวมากๆแต่ว่าวันตอนเนี้ยหนาวกว่าอีก รู้ไหมว่าตอนนี้เขาหนาวมาก
แล้วดูเขาดิโหใส่เสื้อขนาดนี้ <laughs> คือออกไปข้างนอกเมื่อกี้แบบโคตรหนาวเลยจริงๆไม่อยากออกจากบ้านเลยอะ
ก็ใช่ไงนี่รู้ไหมว่า เขาว่าปิดทุกอย่างที่เป็นรูแบบหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยเอา
แล้วเดี๋ยวก่อน
ปิดหมดเลย
เปิดอะไรอะ
ก็เปิดเตาผิงไงนี่
คือ มันช่วยให้หายหนาวเหรอ
ช่วย แล้วนี่เธอรู้ไหมว่าเขาอะหนาวมากหนาวจนใส่สองชั้นเลย
แล้วทำไมอ่ะแล้วนี่ใช่ไงหน้าหนาวก็ต้องใส่สองชั้น
เอา ก็นึกว่าเธอจะชอบว่าเขาเวอร์ไง
โอ้เขาใส่แค่นี้เขาก็อบแล้วเนี่ยอบอุ่นแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเข้าบ้านเนี่ย
เอาเหรอ เวอร์
หนาวเหรอ
หนาวมากเนี่ย
หนาวแบบนี้ให้พี่ก่อนไหม
รู้ไหมล่ะว่าต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
ว่าเดี๋ยวก่อนให้หายหนาว มันจะหายหนาวไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่ตอนนี้หนาวมาก
เอาผ้าห่มมาแบ่งด้วยดิ
เอา ไม่ตอนนี้เขาหนาวจริงๆ
อ๋อกี่องศาแล้วเนี่ย
20
ฮะ20แล้วเหรอ
20แล้ว
โอ้ย
ไม่เห็นหายหนาวเลยอ่ะ
เอาผ้ามาอีกดิไม่มีผ้าแล้วเหรอผ้าห่ม โอ้นี่อ่ะ
แค่ผ้าห่มมันไม่ช่วยหรอกไม่เอาไม่เอาผ้านี้ไม่เอาผ้านี้
ผ้ามีทั้งหมด
เขาไม่ชอบ
ผมได้ มีผ้า
ก็ ไม่ใช่เขาไม่ชอบผ้านี้
ทำไมอ่ะ
เธอไม่รู้หรอว่าวันนี้วันอะไร
วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันคริสต์มาสไง
ฮะจริงเหรอ25แล้วเหรอ
25แล้ว
เอ้าเขาลืมไปเลยเนี่ย
เนี่ยดูดิ
โอ้โห
นี่
โอ้คิดมากแล้ว
ในวันคริสต์มาสพอดีเลย
มาเลยคิดมากนะครับ
แล้วของขวัญล่ะ
ให้ทุกเทศกาลเลยนะ ปีใหม่วันเกิดวันวาเลนไทน์อะไรอีกอะ
ก็ คริสต์มาสนี่ควรให้ของขวัญที่สุดเพราะว่าเธอเป็นซันตาคลอสของเขาไง
หรอ
ซันตาคลอสต้องแจกของขวัญไง
เอาอะไรอ่ะ โอ้ เดี๋ยวหาซื้อก่อน แต่ไม่บอกอ่ะเขาลืม
ไม่เอาถ้างั้นเขางอนน้อง
หายหนาวยัง ไม่หายหนาวก็ต้องผมเยอะ
ไม่เอาผ้าห่มไม่ช่วย
ช่วย ทำไมอ่ะมันเหม็นเนาะ ไม่เห็นเหม็นเลยซักแล้ว
รู้แม่เหม็นแต่ผ้าห่มมันไม่ช่วย
ช่วย
ทำอย่างอื่นดีกว่า
นี่ ทำยังไง
ไม่รู้
เอ้ยเขาก่อนเนี่ยไม่หายไม่อุ่นอีกเหรอ
ย
อุ่นัแล้วมั้ง
ง เอาผ้าห่มออกดิ
อ๋อนี่มา
ผ้าห่มออกเลย
ต้องเอาเนื้อแนบเนื้อได้เปล่าฮะมันจะหาย
ยังไงอ่ะทำไม่เป็น
หายหนาวยัง
ยัง
อันนี้หายหนาวยังเนื้อแนบเนื้อ
ยังไงยังหนาวอยู่
หนาวขนาดไหน
หนาวมาก
หายหนาวแล้ว หายหนาวยัง
มาแล้ว
อืมแล้ว ถ้าหนาวแบบนี้เอ้ย เดี๋ยวเขาไปทำอะไรร้อนๆให้เธอกินดีกว่าจะได้แบบอบอุ่นขึ้นมา
หรอ
โอเคไหม
โอเคก็ได้แต่ว่าเขาว่าเขายังไม่ค่อยหายหนาวเท่าไหร่เลย
มันหาย มันไม่ใช่เรื่องหนาวเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวไม่จริงเขา
เขาไปทำอะไรให้เธอกินดีกว่าโอเค
ไม่
เดี๋ยวรออยู่เนี่ยแหละ
ไม่เอาก็
แล้วเธอบอกหนาวนี่ไงเขากอดแล้วก็ไม่หายหนาวก็รออยู่เนี่ยแหละ
มันต้องกอดมากกว่านี้นี่
ทำอะไรให้กินเหล้า
ไม่เอามันต้องกอดมากกว่านี้ตัว เขาหนาว
เพราะว่าไม่ใช่เรื่องการหนาวนะฮะมันแปลกๆเลย
หนาวต้องการคนกอด ทุกคนนัทรู้สึกว่าพี่บอสไม่เล่นด้วยกับนัทเลยอะไม่ให้ความอบอุ่นกับนัทเลยถ้าเป็นแฟนคนอื่นคงงอนได้แล้วแต่แฟนคนนี้ก็งอนเหมือนกัน
ได้ยินนะ
อะไร ได้เดี๋ยวนัทเนี่ย จะใช้ไม้เด็ดแล้วกัน ในการทำให้พี่บอส กอดไม่ไปไหนเลย โอ้ยเธอ ตัว
อะไร
เขาหนาวมากเนี่ย
ใส่เสื้อหนาขนาดนี้แล้วยังหนาวอีกเหรอ
หนาวมากเลย
เอ้าเมื่อกี้บอกหายหนาวแล้ว
ไม่หายอ่ะตอนนี้ยิ่งหนาวกว่าเดิมอีกเนี่ยโอ้ยมือเย็นไปหมดตอนเนี้ย
เอ้า ไม่ไปห่มผ้าเนี่ย
โอ้ยผ้าห่มไม่ค่อยช่วยเลยผ้าห่มมันบาง
ก็คือเมื่อกี้เขากอดให้เธออุ่นแล้วไง
โอ้ยมันกอดแป๊บเดียวมันไม่ช่วยหรอก
ทำแป๊บเดียวไม่ช่วยมากอดใหม่มา
ตอนนี้เขาหนาวเกินอ่ะหนาวขยับร่างกายไม่ได้เลย
จะหายหนาวไหมเนี่ยกอดแบบเนี้ยฮะ
ยัง ไม่หายเลย
ไม่หายหนาว เพราะว่าเธอเป็นไข้หรือเปล่า
ไม่ได้เป็น เขาแค่หนาว หนาวตัวแล้วก็หนาวใจ
นี่เขาเตรียมไว้แล้วเนี่ยไปกินเร็ว
เดี๋ยวค่อยกิน
หนาวเหรอ เขาต้องทำไงให้เธออบอุ่นเนาะ เอาเสื้อเขาไปใส่ไหม
เอา
เอาเสื้อตัวนี้มันใหญ่
เอาชอบเสื้อตัวใหญ่
หรอ
เอามา
เดี๋ยว เขาจะถอดเสื้อเธอใส่นะ
ก็
แล้ว
เขาจะใส่3 ชั้นเลย
มือ ทำไมต้องเอามือมาจับ เนี่ยไปกินหม่าล่ากัน เขาว่าเธอไม่ได้หนาวแล้วแหละ ไปกินหม่าล่าอ๋อ
เขาหนาวจริง
เนี่ยมือรวมไม่อยู่เลยข้างเนี้ยเธอจับทำไมเนี่ย
เขาบอกว่าเขาหนาวแล้วเขาหนาว
ไปกินหม่าล่า เอา
เอาเสื้อมาก่อน
ไปหนาวยัง เสร็จแล้วครับ ว้าว
โอ้ นี่ทุกคนดู โอ้น่ากินมากเลยนะขอกินเลยนะเขาหิวมาก
บอกเลยว่า เธอไม่ใช่แค่หายร้อนเอ้ยไม่ใช่แค่หายหนาวนะ
เขาจะทำไม
เหงื่อแตก <laughs> เพราะว่ามันเผ็ดมากเมื่อกี้เขาชิมไปแล้ว
จริงเหรอเขายังอุ๊ยมาเขาขอลองหน่อย
ใช่ สูงไปไหน ต้องกินเส้นด้วยเดี๋ยวเขาตักให้
หยิบเส้นให้เขาหน่อย
คนดูดิ ขออภัยนะครับผมใครที่
ดูประมาณสักตี
ดูดึกดื่น
3
ใช่แล้ว
แต่ว่าสิ่งที่เขาเกลียดที่สุดในหม้อนี้คืออะไรรู้ไหม
อะไรเอ่ย
ไอเม็ดหมาล่า
ไหน
โอ้
อืม
มาเขาเริ่มจากหมูก่อนนะ
ได้
นี่กับน้ำจิ้ม
ให้สดน้ำก่อนเอามาต้องคนต้องคน
อ่า เอาเขานั่งล่างเขานั่งล่าง
อืม นี่แต่รสชาติเผ็ดเผ็ดเผ็ด
สามรสเลยเหรอ
ใช่
อ่ะ
เป็นไง ตื่นเลย
เผ็ดจริง
อืม
เผ็ดจริง มา หมูเลย
อืม
อืม เผ็ดแต่อร่อย
แป๊บหนึ่ง จืด
อะไรช่วยได้เหรอ
ขออนุญาตนะครับ
ขน้อยช่วยได้เหรอ
ได้ ไม่กินแล้วได้ไหม
ไม่ได้ทำไม
เผ็ด
จริงแล้วเผ็ดจริงเผ็ดติดลิ้นเลยอ่ะ
เผ็ดมาก
อืม
ชิมน้ำไหม
ช่วยได้ปะ
ไม่ก้อน
เหมือนเดิมเลยเหรอ
อืม ไม่เอาตรงนั้น
หืม
โอ้ ว้าว
อะไรกัน
ถือให้
โอ้กินเผ็ด
ไอเพจ ก็บอกเองไม่หรอกว่าหนาวหนาว
ยังไม่หายหนาวเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวกินคำนี้ก็หายหนาวครับ
มันร้อนไง
ก็นี่ไงความร้อนช่วยให้หายหนาว อ่ะเป็นไงเขาแบบไอเดียดีใช่ไหม
อ่ะ
ไง กินน้อยมากนี่
เผ็ด
จริงเหรอ เราขอชิมบ้าง กินไม่สะใจเลย ร้อน
ก็ใช่ไงร้อน
อืม อืม
กินให้หมด
ร้อนอ่ะ
เขาเลยกินได้เท่านั้นไงเห็นไหม
ก็ถือว่ามื้อนี้ ไม่อยากพูดเลย
ทำไมอ่ะ
ว่าเป็นมื้อสุดท้ายของเราอะ
ทำไมอ่ะ
ที่จะกินข้าวด้วยกัน
เวอร์
คือพรุ่งนี้เขาต้องไปส่งเธอไง
เอามา
คือทุกคนปีใหม่นี้ เราไม่ได้เขาดาวด้วยกันนะครับผม
แต่เดี๋ยวเราก็กลับมา แป๊บเดียวไปประมาณ
เสียใจว่ะ
2-3 วันเอง
เสียใจมาก ไม่ไปไม่ได้หรอ
ไปซื้อของฝากให้เธอไง
ของ3 วันอะไรเป็นอาทิตย์เลย
เวอร์ ดูดิจะร้องไห้น้ำมูกไหลเลย เดี๋ยวแป๊บเดียวเขากลับแล้ว
สิงเกิน อยากให้เธอร้องไห้บ้างเหรอ คำนี้เขาป้อนเดี๋ยวเผื่อเขาคิดถึงเขา รีบอ่ะ กินด้วยกัน
เอาไหมเธอลองกินดูดิ
เอาหมู
ลองกินดู
จริงเหรอ
จะได้รู้เลย
ทำไมอ่ะร้อนเหรอ
กินเลย
บ้าหรือเปล่าดิ
กินได้กัดครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้
โอ้
เป็นไง เป็นไงยะ
เออรู้ปากอ่ะ
แล้วเขา
แกล้งเขาเหรอ
ไม่ได้แกล้งเขาก็กินมาแล้วเธอ
เออ แล้วไม่บอกเขาว่า
เขาก็กินมาแล้ว คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนนะคอยติดตามเราไปเรื่อยๆทุกๆปีทุกๆวันนะครับผมยังไงเราสองคนเนี่ยก็จะลงคลิปตลอดไปนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่คอยเข้ามาดูเราคอยมาเม้นเรานัดบอกตรงนะว่าทุกเม้นแล้วก็ทุกไลค์ทุกอย่างทุกวิวอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้นัดแบบว่ามีความสุขมากๆนะครับมันแบบดีต่อใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็ฝากทุกคนอยู่แบบนี้กับนัดไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะปีใหม่แล้วเนาะก็อยากให้ทุกคนบอกอะไรเราหน่อยดีกว่าในคอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับว่าใครอยากจะบอกอะไรกับเราสองคนนะครับนัดชอบอ่านคอมเมนต์นะยังไงก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งในตอนนี้แล้วก็ในปีหน้าด้วยนะครับผม Happy New Year แต่ว่าก่อนไปทุกคน ขอขายของหน่อยนึงนะครับ นี่เลย ตอนนี้นะครับทุกคนเรามีครีมบำรุงผิวนะครับ ที่เป็นตัวช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนผิวของตัวเอง ให้ดูขาวใสแล้วก็ดูออร่านะครับผม นี่เป็นครีมที่กลิ่นหอม หอมแบบยั่วๆมากๆนะครับผมเหมาะกับเราสุดๆ ผิวสดๆ สวยๆ แบบนี้เกิดจากการบำรุงผิวที่ดีแบบนี้แหละทุกคน ยังไงอยากให้ทุกคนรีบกดสั่งด่วนเลยนะครับ เพราะว่าล็อตแรกเนี่ยสั่งมา 20,000 แต่ใกล้หมดแล้วทุกคน ตอนนี้ถ้าใครสนใจรีบหน่อยนะ ของจะหมดแล้วนะครับผม ก่อนที่จะเป็นล็อตต่อไปนะ